สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนเพื่อน FC ทุกคนเด้อค่ะ มื้อนี้มีงานสมพงษ์ทำอีกแล้วเพราะว่าแม่นหมดในเสียติเนาะ มื้อนี้มีงานให้คุณสมพงษ์ทำอีกแล้วอู้ผักบุ้งนะ ซุปีน้ำในหนองนี่สิจนล้นแล้ว ปีนี้เฮ็ดจั่งใดก็บ่ล้น ผู้ใดก็จมฝนตกดีบ่แพ้บ่มีน้ำใส่ข้าวอยู่ทางหนองกุง แม่นอยู่ อยู่นี่ก็ยังน้ำบ่เต็มสระ ฝนตกบ่แห้ง มาหยังฟุก ฮะ เอา บันไดก็ยังบ่ทันได้เก็บไปไว้อยู่ บาดปุ๋ยเจ้ามาคักมาแหน่แท้เถอะกบพุ่น จะได้สิเอาไปใส่ไว้นี่
ปลูกไหน
ปลูกต้นหว้าใหญ่พี่น้อง ต้นบักหว้าใหญ่ที่ปลูกใส่ละหึ ปลูกใส่ก็ปลูกโลดว่าแต่ในป่านี่ แต่อย่าเอาไปปลูกนอกๆเด้อพอแล้ว ปลูกทางในนี่ล่ะ
เอานี่เนาะ
ถ้ากบเห็นบ่ แต่งกิ่งมันคือจั่งมันใหญ่ขึ้นไวนี่ล่ะ โอ้ สิไปบอก มาบ่าวซุยมาแต่งเอากิ่งไม้ไปเผาถ่านบ่ ปลูกต้นบักหว้าใหญ่พี่น้อง อันหลานเอาให้ มันว่าเอาไปปลูกแหน่เจ้าบ่มีหม้องปลูกบ่มีที่ปลูกพะนะ ก็เลยมาปลูกไว้ ห่าเที่ยได้กิน ปลูกไว้ให้ลูกให้เต้าให้ลูกให้หลานกิน เห็นของป้าแล้วดกดกแรงคักแรงแหน่ เอา ติดเด้อ เห็ดระโงกก็บ่ออก ดินกำลังซุ่มปลูกส่ำนี้ก็ติดละ เอาไม้เสียบไว้นำแหน่ ปลูกไปเรื่อยเรื่อย เจ้าคือว่าไปเอาต้นสักมาปลูก อยู่นาเสียกบ่มีติไปซุมื้อ
จักวะบ่ได้ซื้อ
มีโพดอยู่ร้านขายต้นไม้ เอาไม้สักไว้ให้เลาก่อน อื้อ เสียบไว้ อื้อ
ตักอยู่นั่นเนาะ
อย่าปลูกไว้นอกหลาย ปลูกไว้ในในแหน่ เพราะว่าเผื่อว่า บ่อยากเอาต้นไม้ไว้
นี่ต้นนี้ต้นนั้นนั่นที่ปลูกไว้ติดเลยเลย
ใส่ต้นสาดที่เอามาปลูกไว้ ติดแล้วติ มันก็ปลูกบ่ยากดอกหน้าฝนฝังลงมันก็อ้าบักอันฟุกเหยียบของเจ้าเลยเหยียบกลางต้นเลย อืมจั่งซี้แหล้วบ่เอาไม้เสียบไว้ ต้องเอาไม้เสียบไว้บัง หมูหมากาไก่กายมามันก็บ่รู้เรื่อง โอ้ยวินบ่พี่น้องเอ้ย ไม่เสียบกันไว้นำแหน่ อีกต้นหนึ่ง เอามาปลูกเป็นสิบต้นได้มื้อนี้ นี่ยางนาเห็ด ต้นสักก็งามอีหลีเนาะ
งาม
เอาไม้เสียบไว้นำหมาเหยียบ ต้นหมู่นี้มันบ่เกิดเห็ดติต้นดู่ต้นหยังเนี่ยมันบ่มีเห็ดมีหยังติ ต้นพะยูง ยางนาก็หลายต้นอยู่นะพอได้ได้เกิดเห็ดอยู่นะ นี่นะต้นสักพี่น้อง งามอยู่ แต่งกิ่งออก บ่มีอีโปมติ ไม่มีกิ๊โปมเหรอ เอ้ยปานใดหมู่เจ้าสิออกน่ะเห็ดละโงกข่อยนี่ สองปีแล้วเด้ราดเชื้อมานี่ รอเบิ่งอยู่เด้เชื้อเข้มข้นอย่างดีพู้นเด้ หมู่เจ้าเอ้ย หมู่เจ้าเอ้ย ยางนาก็หลายต้นอยู่พอได้กินเห็ดอยู่ ถ้ามันออกให้น่ะนะ
เอา
บ่แม่นเสียงเขาเจ้ามาส่งอันนั้นแล้วติ
ต้น หนึ่งสอง สาม ห้าต้น
ปลูกไว้นี่ละหาเที่ยเด็กน้อยมาขึ้นมาปีนกิน ต้นบักหว้านี่มันเป็นไม้ที่เฮ็ดเรือนได้บ่
นะ
เฮ็ดได้อยู่เฮ็ดได้บ่ พี่จิ๊บมันสิลุกมาเอาบ่ล่ะเขามาส่งของเคอรี่ ไปเบิ่งจอบเบิ่งเห็ดก่อนพี่น้อง ได้ยินเสียงรถ ออกบ่เห็ดเอ้ยบ้านเพิ่นออกเห็ดจนดินสิเพิงเฮาออกบ่นี่เฮาออกบ่ อะไรขาวๆจ๊ะ อะไรขาวๆอ่ะ โอ้ฉันก็นึกว่าเห็ดละโงก อกหักเลยถ้ากบเอ้ยห้อยไก่มาเคลียร์ห้อยคนมาเคลียร์นี่ ห้อยไก่อีกแล้ว ว่ามีไก่จังไหนมาเบิ่งนี่ห้อยไก่เคลียร์นี่ โอ้ยเถียงเห็นหยัง คนหยังสิเคลียร์คือไก่แท้ พาพี่น้องเบิ่งเห็ด พุ่นเห็ดไปออก เถียงกันกับถกกบ แต่ว่าไก่แล้วก็ว่าบ่มี พี่น้องเอ้ย เห็ดค่อยออก ว้าว นี่ มีอยู่ดอกเดียวนึงเนี่ย โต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  สวยงามมาก นี่ดอกเดียวข่อยบ่เอาเจ้าดิ ฟุกนี่ สิหาเห็ด มีดอกเดียวหนึ่ง อืม ได้ดอกเดียว เจ้าไหนว่าบ่มีไก่มาเคลียร์มาเบิ่งห้อยไก่เคลียร์ คนหยังสิมาเคลียร์คือไก่ปานนี้ บ่ได้กินดอกเห็ดน่ะ หายหมดแหละ สิมาเออหยังกับไก่เคลียร์คักๆนี่ดอกหนึ่งพี่น้องอุ้ย เออไก่ก็ยังว่าไก่ พูดน่ะ เนี่ยเห็ดมันออกอยู่เด้ นั่นน่ะ นี่ดอกหนึ่ง เนี่ยสองดอกสามดอกดอกนี่เฒ่าแล้ว มันก็ออกของมันอยู่มองใดไก่บ่เคลียร์นั่นน่ะ พูดน่ะ
มาหอดข้าง
มันมาฮอดพี่ก็ยังวะ
ยามมื้อเช้าต้องมา เมื่อกี้อยู่บ้านนี่คือมหาลัยตรงเมืองไกล
เห็ดปวกออกหม้องหั้นพี่น้อง ทางพี่ไก่เคลียร์บ่ฮอดมันก็ออก เนี่ย ออกเห็ดอยู่นี่ แต่สิบ่เอาไปดอกมันน้อยดอก เอาไว้เป็นเสียอยู่นี่ล่ะ อืม เป็นเสียอยู่นี่
ปลาไม่ปลาขึ้นมา
ทางนี้ก็มีอั่น ต้นยางนาเดะ แต่หั้นบ่ออก มันสิเป็นพื้นที่จั่งใดบุ มันสิรึมกว่ากันรึจั่งใด นี่มีแต่ต้นยางนา น้ำเต็มสระหมดแล้ว พู้น น้ำเต็มสระ โอ้ ผักบุ้งเต็มเลย หน่อไม้กอไผ่นั่นเจ้าได้ตัดให้ปลาล้านบ่นั่นกอนั่น โอ้ คันแม่นน้ำ เป็นตาโตนน้ำเล่นเนาะพี่น้องเบิ่ง มีหมู่หลายๆ พี่น้องหลายๆ น้ำท่วมหัวมันเด้เนี่ย สิได้กินปลานำบ้านนำเมืองเพิ่นบ่ ปลาธรรมชาติ ปลาธรรมชาติ สวนป่า พี่น้องก็สิเห็นบ่อยแล้วเนาะ สวนป่าข้อย ถ่ายลงบ่อยแล้ว ตอนนี้ แม่นฮอยอิหยังนี่เหรอ ฮอยน้ำบ่ตะกบ โอ้ ฮอยเขาลากไม้บ่ น้ำไหลติฮึ ไหลคือสิไหลขึ้นโนน โอ้ย ข้อยอยากให้เห็ดทางนี้เกิดมันก็บ่เกิดพี่น้อง เอา ยืนเหี่ยวอยู่บักฟุก มันก็ฮู้ฮู้หม้องเคลียร์เด้เห็ดอ้นไก่ มันกายซุมนี้ไปได้จั่งใดกายไปเคลียร์หม้องเห็ดออกพู้นแหม เนี่ย คือจั่งมันฮู้หม้องมันสิเห็ดสิออกนี่แหม นำหมู่นี้มันบ่เคลียร์แหม ทางผ่านมันแหม มันเข้าไปเคลียร์หม้องเห็ดออกพู้นนะ โอ้ย พาพี่น้องย่างเลาะวินบ่พี่น้อง อืม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามรับชม นี่ต้นไม้ก็บ่งามดอกพี่น้องบ่ได้แต่งกิ่งกำลังแต่งกิ่งนี่ล่ะ อีกสองสามปีนี่งามแท้ ปลูกไว้ให้ลูกให้หลาน ปลูกไว้เป็นป่า ต่ำต่ำมีตั้งแต่อันนั้น มีตั้งแต่ต้นยางนา กำลังเกิด กำลังขึ้นใหญ่บ่ทันหมู่ อันนี้ก็ยางนา สวัสดีพี่น้องนะคะ ขอบคุณ fc ทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเด้อค่ะ สวัสดีจ้า